น้อมศิรวาท ยี่สิบแปด กรกฎ เทิดเกียรติยศพระวชิรเกล้าทศมัย พระกรณียกิจสืบสานประจักษ์ไทย ศูนย์รวมใจมิ่งขวัญชาวประชา เจ็ดสิบสาม พรรษา มหาราช ขออำนาจเทวฤทธิ์ทั่วทิสา อัญเชิญทวยเทพทิศ สถิตฟ้า เสกฤทธาพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดสกลนคร